เลื่อนเป็นวันพรุ่งนี้แล้วกันเนาะโอเคปะโอเคปะ <laughs> ชิลจังเลยอะ เออเอาใหม่ ว่าอะไรนะพูดอะไรดีวะ
รู้ใช่ปะ
อ๋อใช่ปะ หนูรอคิวอะไรลูก
เส้นสปาเกตตี้นำเข้าจากอิตาลีด้วยนะอร่อยมาก
พาสต้าหรือเปล่า สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง YouTube เนเฟมกันนะคะ วันนี้นะคะทุกคนเฟมจะมาคงคอนเซปต์เดิมอีกแล้วก็คือเฟมจะมาอินซีรีส์เกาหลีเรื่องหนึ่ง ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็แบบเป็นซีรีส์ที่จบไปสักพักหนึ่งแล้วนะคะ และซีรีส์ที่ว่านั้นนะคะทุกคนก็คือเรื่อง StartUp ค่ะทุกคนมันเป็นซีรีส์ที่เฟมถือว่าเป็น the best ในปลายปี สองพันยี่สิบ เลย คือดูเรื่องนี้แล้วอะมันปลุกใจมันมีไฟในการทำงานมากๆทุกคน แล้วเรื่องนี้เฟมก็รีวิวไปแล้วนะคะ StartUp ไปดูกันได้เหมือนกันเนาะวันนี้นะทุกคนเฟรมก็เลยจะขอมาสวมบทบาทเป็นตัวละครหนึ่งในซีรีส์เรื่อง StartUp เดี๋ยวเฟรมเนี่ยขอตัวไปเปลี่ยนชุดก่อนมีความแบบว่าให้ครบองค์ทรงเครื่องมากกว่านี้ถึงจะดูออกว่าเป็นใครนะคะไปเปลี่ยนชุดกันก่อนค่ะทุกคน
Breathe in 숨을 내쉬고 두려움에 맞설 때 내게 들
กลับมาแล้วค่ะทุกคนก็ <laughs> แต่งตัวขนาดนี้ blazer เอยบัตรห้อยเอยบัตรอะไรเอ่ยอะไรเอ่ยทุกคนจะดูออกหรือเปล่าว่าเฟรมอาจจะเล่นเป็นใคร ก็คือน้องบอกว่าไม่ออกเลยมั้งพี่คือแบบเห็นหน้าปกก็คือรู้แล้วพี่จะมาเป็นใครใช่ค่ะวันนี้เฟรมจะมาเป็นซอดันมีนะคะแต่ว่าเป็นฉบับของสไตล์แบบเนมเฟมซึ่ง character เนี่ยจะไม่เหมือนเรื่อง StartUp แน่นอนค่ะทุกคนคือมันเป็นไปไม่ได้คือเราไม่ใช่ซูจีเราไม่ใช่นักแสดงชั้นยอด <laughs> เราเป็นแค่เนมเฟมนะคะด้วยความอินของเราอะเนาะเราก็เลยอยากจะเล่นนะคะทุกคนดังนั้นก็อย่าถือสานะทุกคนมันเป็นบทบาทเป็นคอนเทนต์หนึ่งที่เราแบบอยากจะเล่นอะงั้นเดี๋ยวเฟรมเนี่ยขอตัวไปเข้าบริษัทก่อนนะคะทุกคน เออคุณซอนชานคะนอกจากจะถ่าย vlog เล่นแล้วเนาะก็อย่าลืมนะคะอัปเดตงานด้วยนะคะ โอเคเนาะ แล้วก็ประชุมนะคะสำหรับประชุมก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้ขอเลื่อนไปก่อนละกันนะคะ อุ้ย
เอานี่จะไปแล้วเหรอ
เออใช่
เห็นโดซานบอกว่าให้เธออัดคลิปอัปเดตหุ่นยนต์มาด้วยนะ
อืมอืมโอเค
เขาจะได้ดูว่ามันต้องอัปเดตปรับปรุงแก้ไขอะไรตรงไหนไหมอะ
อ๋อได้ได้ได้
เออแล้ววันนี้อินแจไปกับเธอปะ
เนี่ยอินแจเมื่อเช้าออกไปคุยงานกับลูกค้าก่อนเดี๋ยวฉันต้องไปรับอินแจด้วยเออลืมไปเลยเมื่อเช้าอินแจโทรมาบอกว่าลืมบัตรพนักงานไว้อะฉันเอาไปให้
เนี่ยแหละฉันกำลังจะบอกเธออินแจวางไว้อยู่บนโต๊ะเนี่ย
ดู อินแจนี่ขี้ลืมจริงๆเลยลืมได้ยังไงบัตรพนักงานงั้นเดี๋ยวฉันไปก่อนนะ
โอเคอย่าลืมถ่ายคลิปมาล่ะ
โอเคได้ กลับมาขอเป็นเนมเฟมอีกรอบนะคะทุกคนก็คือว่าวันนี้เนี่ยเรานะคะนั่งเบาะหลังนะคะทุกคนเพราะว่าเราอะได้ใช้บริการทาซานล้ำไหม <laughs> เอาทุกอย่างที่เกี่ยวกับ StartUp มานะคะทาซานขับนะคะวันนี้ขอเสียงทาซานหน่อย ทาซานไม่มีเสียงเนี่ยเราใช้ทาซานขับนะคะเพื่อพาเราไปถึงจุดหมายนะคะแต่ว่าตอนนี้เรากำลังขับรถไปรับอินแจนะคะทุกคนคนที่มารับบทอินแจในช่อง NAMEFRAME เนี่ยก็คือคุณไมค์ศูนย์ศูนย์เจ็ดนั่นเองนะคะคือเราได้ทำการชักชวนคุณไมค์ให้มาร่วมเล่นกับเรานะคะทุกคนให้ไมค์อ่ะเป็นอินแจฉบับเพื่อนไม่ใช่ฉบับแบบว่าพี่สาวนะคะเพราะว่าถ้าเป็นฉบับพี่สาวจะเกิดการงงว่าเอ๊ะเราเป็นเพื่อนกันแล้วเรียกแบบว่าออนนี่ออนนี่อย่างเงี้ยอ๋อ อย่างนี้ก็จะไม่ได้นะคะเข้าใจกันตามนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยไปรับคุณไมค์หรือว่าคุณอินแจนะคะก็ไปค่ะ นี่ทำไมมาทำงานด้านนอกลืมบัตรได้เนี่ยฮะ
อุ๊ยลืมเลยเมื่อเช้ารีบขอบคุณนะ
เออใช่เดี๋ยววันนี้เราต้องถ่ายคลิปให้ทางทีมดูด้วยแล้วก็ส่งให้นักลงทุนดูอะ
อ๋อโอเคโอเคงั้นเรารีบไปกันเลยดีกว่า
เออ โอเคไป
ไป
ตอนนี้นะคะเรากำลังเดินทางกันไปที่ร้านอาหารนะคะที่มีหุ่นยนต์เสิร์ฟอาหารที่ทางทีมของเราเนี่ยได้เป็นคนพัฒนาขึ้นนั่นเองนะคะเดี๋ยววันนี้เนี่ยดันมีแล้วก็อินแจจะไปทดสอบกันว่าหุ่นยนต์ตัวนี้เนี่ยใช้งานเป็นยังไงบ้างนะคะก็รอติดตามกันได้เลยค่ะ ขอหลุดจากเป็น character นะคะเดี๋ยวเราก็จะแบบว่าสลับ feel แบบว่าสวมบทบาทบ้างเอ่ยแล้วก็หลุดบ้างจะเล่นซีรีส์ทั้งเรื่องก็คืองงอยู่อะเอาดีๆป่ะมีคนถามมาเยอะมากนะคะแต่ว่าคุณฟิล์มนะคะเขาเป็นคนทำให้นะคะทุกคนเป็นคนแบบว่าตัดต่อใน Photoshop ถ้าตรงสายสีแดงอะมีเป็นรูปเด็กห้อยชิงช้าแล้วเขียนว่า Sandbox อะไม่ใช่เลยอะเออ
ไปโดนลิขสิทธิ์
<laughs> ไปร้านกันค่ะทุกคน อัปเดตสถานการณ์นะคะ ตอนนี้ดันมีแล้วก็อินแจนะคะ อยู่กันที่หน้าร้าน Black Canyon สาขาเซ็นทรัลพระรามเก้าซึ่ง Black Canyon สาขานี้นะคะ มีหุ่นยนต์เสิร์ฟอาหารที่ทางทีมของเราเนี่ยเป็นคนส่งมานะคะ <laughs> แล้ววันนี้เราสองคนนะคะก็จะมาเช็คกันว่าหุ่นยนต์เสิร์ฟอาหารตัวนี้เนี่ยมีประสิทธิภาพแค่ไหน มีเหตุขัดข้องอะไรให้นำโดซาเนี่ยต้องแก้ไขหรือเปล่านะคะ อยากจะบอกว่าตอนนี้นะคะ หุ่นยนต์ตัวนี้เนี่ยมีแค่สาขาที่เซ็นทรัลพระรามเก้าที่เดียวนะคะ ไปดูกันค่ะ บรรยากาศร้านดีมาก
จริงมีต้นไม้เยอะด้วย
ใช่ feel แบบสบายๆอ่ะ
เออ
โอ้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะ ดูเมนูกันก่อนเลย เริ่มหิวแล้วด้วยแหละ โอ้โห มีหลากหลายเมนูน่ากินทั้งนั้นเลยอ่ะอุ้ยอันนี้น่ากินมากเลยอ่ะ
อันเนี้ยฉันเพิ่งกินมาอาทิตย์ที่แล้วนะเส้นพาสต้านำเข้าจากอิตาลีด้วยนะ
จริงปะเนี่ย อร่อยเลยใช่ปะ
อร่อยมาก
recommend นะ
recommend ต้องสั่ง
ได้เดี๋ยวเอาอันนี้หนึ่งฉันอยากกินอันนี้ด้วยได้ปะ
ได้งั้นสั่ง
อันนี้คืออะไรอ่ะ
potato wedge
ได้ได้ได้
อีกที่หนึ่ง
แต่ว่าสิ่งที่อยากกินหลักๆเลยคือเป็นเส้น เธออยากกินอะไรอ่ะ
ฉันเอาเป็นอันนี้ละกันข้าวผัดเขียวหวานหมูเส้นทอดไข่ข้นแบบจุกๆไปเลย
ได้ ฉันเอาเป็นนี่ Black Canyon อันนี้เขาคือผัดไทยสูตรแชมป์โลก
สั่งมาลองเร็ว
มันต้องลองแล้วแชมป์โลก โอเค งั้นเอาอันนี้ด้วย
ได้
เดี๋ยวต่อไปขอเป็นเมนูน้ำ
น้ำเหรอ คาปูชิโน่ร้อนละกัน
ขอแบบเย็นๆเติมพลัง เอาเป็นช็อกโกแลตเย็นและกันเนาะ อินแจเธอรู้ใช่ไหมว่าฉันไม่ได้หิวอ่ะ
ฉันรู
ฉันมาทดสอบหุ่นยนต์
้ ฉันรู้ว่าเธอตั้งใจทำงาน
ใช
ต้องได้โบนัสแล้วล่ะ
่ หุ่นยนต์เนี่ยคือเราอยากจะทดสอบว่าเออเสิร์ฟอาหารกับเครื่องดื่มเยอะอย่างนี้ไหวหรือเปล่าไง
โอเค
รออาหารก่อนละกันเนาะ
เคจ้ะ
เฮ้ย
อาหารมาแล้ว
วิถ่ายก่อน
ถ่ายเร็วเธออย่าลืมถ่ายน้องหลบเก้าอี้ด้วย
อุ๊ย เออหลบหลีกหลบหลีก อุ๊ย มาถูกโต๊ะ เอออุ๊ยน่ากินมากอ่ะ
น่ากินน่ากินน่ากิน
โห เต็มโต๊ะแล้วหนึ่ง งั้นเดี๋ยวกดเลยเนาะ กดดันใช่ไหม อุ้ย
อันยอง
พูดจาแบบว่ารู้เรื่องแล้วก็ไปเลย
รู้เรื่องไม่สะดุดส่งถูกโต๊ะ
เราขอหลุดมาจากบทบาทแบบดันนีกับอินแจแป๊บหนึ่งคือวัตถุดิบส่วนใหญ่จาก Black Canyon นะทุกคนนำเข้ามาจากต่างประเทศทั้งนั้นเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชาเขียวที่นำเข้ามาจากเมืองอูจิประเทศญี่ปุ่น และกาแฟนะคะทุกคนคัดสรรระดับพรีเมียมนะคะ เป็นกาแฟสายพันธุ์อาราบิก้าเกรด A คือแบบว่าดีมากๆนะคะ แล้วช็อกโกแลตที่กินอยู่อะทุกคนคือเป็นช็อกโกแลตที่นำเข้ามาจากยุโรปเลยนะคะ คือรสชาติดีมาก อืม It's good เข้าใจไหมทุกคน แล้วแต่ก่อนอะคือเฟรมอะเข้าใจว่าแบบ Black Canyon อะขายแต่แค่กาแฟ แต่ที่ไหนได้คือเขามีอะไรนอกเหนือมากกว่านั้นนะคะทุกคนอาหารมากมายอย่างที่เราอะถ่ายไปให้ดูกันนะคะตอนนี้ที่โต๊ะคือเต็มมาก
นี้ สิ่งนี้คือแบบว่าโอ้โห
นี่ น่ากินมากทุกคนนอกเหนืออาหารประเทศไทยก็คือมีอาหารยุโรปสเต็กพาสต้ามีขนมด้วยแล้วก็ของฝากและบางสาขานะทุกคนก็มีไอติมเจลาโตนี่สูตรจากอิตาลีแท้ๆเลยซึ่งสาขานี้ที่เรามากินกันนะทุกคนก็คือมีไอติมนี้นะคะเดี๋ยวเราทานข้าวเสร็จแล้วก็จะไปทานของหวานต่อด้วยรอดูบอกเลยว่าหิว <laughs> ไม่มีอะไรมากนอกจากหิวคือเหนือการที่เรามาแบบว่าดูหุ่นยนต์ก็คือตั้งใจจะมากินเลย <laughs> เป็นมื้อหนึ่งจริงจังอินซีรีส์แล้วก็คือยังอิ่มเอมกับอาหารที่รสชาติดีมากๆนะคะ คืออาหารรสชาติอร่อยมากนะคะเมนูนี้อร่อยมากทุกคนคือฟูชิลลี่คาโบนาร่า
เรื่องจริงหิวจริง
the best ดีมากจริง ตอนนี้คือโปรเจกต์นำโดซานเอยแซนด์บ็อกเอยพักก่อนตอนนี้เป็นเวอร์ชัน NAMEFRAME หิว ครั้งนี้เป็นการเสิร์ฟของหวานนี่หลบเออเออมา มา
มาแล้วนี่จ้า
น่ากินมาก
บ๊ายบาย
หลังจากเสร็จแล้วก็กดคำว่า ดานนี่ นี่ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นู่นอุ้ย
โอ้ย
คนตอนนี้ก็ของหวานมาเสิร์ฟเป็นที่เรียบร้อยนะคะที่เราสั่งมาก็คือเป็น honey toast และนี่ค่ะทุกคนเฟรมก็สั่งไอติมมาด้วยนะคะอันนี้ไอติมรสบลูเบอร์รี่โยเกิร์ตนะคะอันนี้เป็นไอติมเจลาโตนี่สูตรมาจากอิตาลีนะคะทุกคนก็เดี๋ยวมาชิมกันมีอีกอันนึงด้วยของไม้ได้สั่งมาเป็นช็อกโกแลตโรเชอร์นะคะอาชิมค่ะคุณไม้ หนึบหนับไหม
อืมอร่อยเลยมีแบบถั่วเฮเซลนัทอะไรเงี้ย
อุ้ยอร่อยมากเป็นแบบว่าออกแนวเปรี้ยวๆหน่อยแบบโยเกิร์ตทุกคนเอ้ยกลิ่นก็บลูเบอร์รี่เนื้อแบบว่าเนียนนุ่มมากไม่ได้ไปอิตาลีตอนนี้ก็รู้สึกเหมือนอยู่อิตาลีแล้วนะ
อืม หนาวๆนะ
<laughs> เอ้ยอุ๊ยอากาศหนาวได้อยู่นะอีกอย่างหนึ่งคือเรามาชิมอันนี้กันค่ะทุกคน honey toast แบบบึกบักมากฮึส
อุ้ย
อุ้ย
กรอบ
ฮึส อืม ต้องมีไอติมด้วย ขนมปังคือแบบว่านุ่มมากว่ะ
กล้วยมันต้องอร่อยอะ
กล้วยหวานอืม ต้องทานพร้อมกับแบบว่าไอศครีมแล้วก็วิปครีม แล้วก็หุ่นยนต์นะคะทุกคนที่แบบว่ามาเสิร์ฟอาหารนะจริงๆช่วงนี้เหมาะมากแบบยุคโควิดมันก็เป็นการ social distance ไประดับหนึ่งเว้นระยะห่างจากพนักงานเสิร์ฟอาหารด้วยอย่างนี้ใช้หุ่นยนต์มาเสิร์ฟเออมันดีอะทุกคนตอนนี้นะคะเราทานของหวานและก็ของคาวเสร็จไปที่เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเราจะมาจ่ายตังกันค่ะ
ขอบคุณค่ะอุ้ย
ขอบคุณค่ะ คือราคาดีมากทุกคน
สั่งตั้งเยอะ
ท้ายใบเสร็จตรงนี้นะคะทุกคนคือจะมีเป็นแบบว่า คิว อาร์ code ด้วยคือเราสามารถสแกนเพื่อ add friend นะคะแล้วก็ไว้สะสม point อีกทางสามารถสมัครสมาชิกของ Black Canyon ได้ด้วยนะคะทุกคนคือมาเราลองสมัครกันหน่อย
อ่ะ add เลย add เลย
แล้วก็ที่นี่นะคะทุกคนมีจ่ายเงินแบบ คิว อาร์ code คือยุคนี้เนี่ยยุคโควิดเราไม่จำเป็นเลยว่าจะต้องแตะเงินกันบ่อยๆเนาะเงินอาจจะแบบมีสิ่งสกปรกอะทุกคนก็จ่ายแบบ คิว อาร์ code ก็เป็นอะไรที่สะดวกแล้วก็ง่ายมากๆนะคะดีงามโอเคอ่ะไม่ จ่ายเร็ว
โอเคโอเคจ้าโอเคจ้า
จ่ายจ่าย จ่ายตอนนี้นะคะเราได้ทำการทดสอบหุ่นยนต์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะจะบอกว่าหุ่นยนต์ได้ดีมากจริงๆใช่ความสะดวกสบายต้องมานะคะทุกคนแล้วหุ่นยนต์ตัวนี้ก็สามารถเสิร์ฟอาหารได้ดีมากไม่มีข้อผิดพลาดดังนั้นเฮ้ยไม่ต้องให้นำโดซาไปแก้แล้ว
ใช่ ถูกต้อง ดีมากไม่สะดุดไม่ติดขัดส่งถูกโต๊ะ จริง จริง
เพราะว่า perfect มากจริงๆนะคะทุกคน และสำหรับ Black Canyon มีกี่สาขาคะคุณไมค์
Black Canyon เนี่ยนะคะมีมากกว่า สามร้อย สาขาเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นห้างโรงพยาบาลหรือว่าปั๊มน้ำมันนะคะ
อืม แล้วเนี่ยเป็นการแบบเหมือนมาตามรอยซีรีส์เรื่องสตาร์ทอัพก็
ถูกต้องบัตรเบิดมาแต่งตัวละพนักงานมองเต็มไปหมด
ใช่ ใครที่แบบว่าเพิ่งดูซีรีส์เรื่อง StartUp จบแล้วกำลังอินอินกับซีรีส์อยู่เนี่ยเฟรมว่าควรจะมานะเพราะว่าหุ่นยนต์ตัวนี้แบบเหมือนในซีรีส์เลยคือมันจะเป็นซีนที่พี่สาวแล้วก็แม่มันนั่งแล้วมีหุ่นยนต์ตัวนี้มาเสิร์ฟเออเฟรมถือว่าใครชอบเรื่อง
จริง จริง
StartUp แล้วอยากจะอินอินอ่ะก็ให้มาสาขาเซ็นทรัลพระรามเก้านะคะเพราะว่าตอนนี้หุ่นยนต์มีแค่สาขาเดียวเลยคือที่นี่นะคะใครนะคะที่แบบว่ายังไม่เคยมา Black Canyon แล้วก็ห่างหายจาก Black Canyon ไปนานเนี่ยเฟรมก็อยากให้ทุกคนเนี่ยกลับมาลองทานอาหารแล้วก็เครื่องดื่มกันเพราะว่าอาหารเนี่ยรสชาติดีมากนะเครื่องดื่มก็คือแบบว่ากู๊ดเลิศจริงๆที่นี่นะคะเขามีเมนูอัปเดตใหม่ๆตลอดเวลานะคะและที่สำคัญอยากให้มาลองหุ่นยนต์เสิร์ฟอาหารตัวนี้นะคะตอนนี้เขามีโปรโมชั่น robot set ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะทุกคนสามารถแบบคละเครื่องดื่มได้เลยอย่างเฟรมเนี่ยกินช็อกโกแลตเย็น
ใช่ ช็อกโกแลตเย็นมากินคาปูชิโน่ร้อนก็ใช้ได้เหมือนกัน
อืม และสำหรับรายละเอียดอะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวเฟรมจะทิ้งไว้ใน description box นะคะก็ลองไปกดดูรายละเอียดได้นะคะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะเนมเฟรมแล้วก็คุณไมค์เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะและอย่าลืมกด subscribe ด้านล่างตรงนี้นะคะทุกคนแล้วเราก็ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าจะไปคลิปอะไรก็รอติดตามกันนะคะวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
And you
บ๊ายบายจ้าโน
เฮลชีแปลว่าตัด
อ๋อ
เฮลชี
อ๋อโอเคไปนะคะ